พี่เซียนเอกครับน้ำเขียวถ้าหากเราไม่ได้ปล่อยไรแดงหรือเอาไปเลี้ยงไรแดงสามารถเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับมาครับคลิปนี้พี่เซียนเอกมีคำตอบให้สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับที่เพิ่งนะครับ หัดทำน้ำเขียวกันนะทำน้ำเขียวได้แล้วเขียวดีแล้วแต่ไม่ได้ปล่อยไรแดงลงไปนะครับมันจะเก็บได้นานแค่ไหนมาฟังคลิปนี้ครับพี่เซียนเอกมีคำตอบให้ครับผมมาครับคลิปนี้พี่เซียนเอกจะมาอธิบายนะครับแต่ก่อนที่จะอธิบายถึง ว่าน้ำเขียวเนี่ยเก็บได้นานกี่วันแล้ววิธีการเก็บรักษาเก็บรักษาอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยมารู้ก่อนว่าน้ำเขียวมันคืออะไรน้ำเขียวนะครับก็คือพืชชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำนะ แตกต่างจาก พืชชนิดอื่นๆเช่นพวกต้นมะม่วงกระท้อนลำไยต่างๆเนี่ยเขา รากเขาเนี่ยอยู่ในดินอาศัยอยู่ในดินแต่น้ำเขียวเนี่ยคือพืชชนิดหนึ่งนะแต่เป็นพืชเหมือนกันเพียงแต่ที่อยู่อาศัยของเขาอยู่ในน้ำแค่นั้นเองเป็นพืชน้ำพูดง่ายๆเป็นพืชน้ำนะครับส่วนพืชชนิดอื่นเป็นพืชบกประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพืชเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนพืชนะครับเป็นเอ่อเป็นพืชนะเขาคือพืชเราต้องบำรุงรักษาบำรุงดูแลเขาเขาก็จะเติบโตอยู่ได้นานนะครับนะส่วนตอนที่เขาอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับตอนที่ยังไม่เขียวใส่ไปน้อยๆเนี่ยเราใส่ปุ๋ยใส่อาหารให้เขาเจริญเติบโตจากน้ำใสๆกลายเป็นน้ำเขียวครับเขียวเข้มขึ้นมานั่นแหละครับคือการเจริญเติบโตของเขาเขาแตกตัวแตกย่อยออกมาจนน้ำมันเขียวมันก็คือเลยเป็นน้ำเขียวเป็นพืชเป็นสาหร่ายคลอเรลล่านะครับชื่อเต็มๆของเขาคือสาหร่ายคลอเรลล่าอาศัยอยู่ในน้ำเขียวนะครับเราเติมอาหารการเก็บรักษานะครับนะสมมุติเราทำมาครบแล้วเจ็ดวันนะเจ็ดวันนะเราดมดูแล้วไม่มีกลิ่นแอมโมเนียนะครับนะหลังจากเจ็ดวันให้ดมดูก่อนนะกี่วันก็ตามดมดูก่อนถ้าไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเนี่ยสามารถเอาไปเลี้ยงไรแดงได้เลยสำหรับหัวเชื้อน้ำเขียวคลอเรลล่าที่เราทำมานะ แต่ ถ้าเรายังไม่เลี้ยงไรแดงนะครับหลังจากเจ็ดวันไปแล้วนะครับทำอย่างไรให้เขาอยู่ได้คือเขาสามารถเขาเป็นพืชอย่างที่บอกมาเขาเป็นพืชเขาสามารถอยู่ได้ตลอดนะอยู่ได้ตลอดเพียงแค่มีอาหารนะต้นไม้ต้องการอาหารก็เช่นปุ๋ยนะครับปุ๋ยต่างๆอย่างสูตรของพี่เซียนเอกใส่ปุ๋ยอยู่ สองสาม อย่างนะครับนะก็ย้อนกลับไปดูนะคลิปเก่าละกันนะครับสำหรับน้ำเขียวเนี่ยถ้าอยากให้เขาอยู่ได้หลังจากเจ็ดวันไปแล้วดมดูแล้วไม่มีกลิ่นแอมโมเนียนะครับสามารถเอาไปเลี้ยงไรแดงได้แต่ถ้าไม่เลี้ยงไรแดงนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะทิ้งไว้เข้าสักอาทิตย์อาทิตย์ผ่านไปแล้วอ่าเข้าไปสักสองอาทิตย์แล้วเริ่มมาดูก่อนว่าน้ำเขียวมันยังเขียวอยู่ไหมนะครับแต่ต้องระหว่างนั้นต้องเอาตากแดดไว้นะระหว่างที่เราไม่ได้ให้อาหารเพิ่มเติมเนี่ยตากแดดเอาไว้นะครับเพราะว่าพืชต้องการแดดเพื่อมาสังเคราะห์อาหารนะครับนะถ้าอาหารเขายังอยู่เขาก็จะเขียวเจริญเติบโตได้ดีแต่เมื่อใดที่อาหารเขาหมดนะครับเราตั้งตากแดดไว้เนี่ยเขาจะเริ่มยุบตัวลงยุบตัวลงน้ำจะเริ่มไม่เขียวให้สังเกตนะครับในช่วงที่น้ำเขียวเริ่ม drop ตัวลงจากเขียวแล้วเริ่มไม่ค่อยเขียวไม่ค่อยเขียวแล้วทั้งที่เราไม่ได้เลี้ยงไรแดงให้เติมปุ๋ยอัดปุ๋ยเข้าไปครับการเติมปุ๋ยเข้าไปจะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตกลับขึ้นมาอีกนะครับนะ น้ำเขียวก็คือสาหร่ายชนิดหนึ่งเป็นพืชอาศัยอยู่ในน้ำเมื่อเราอัดปุ๋ยเข้าไปนะเราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับก็ต้องบอกว่าพืชนะเมื่อได้อาหารเขาก็ สังเคราะห์อาหารด้วยแสงแดดนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ครับทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับเราก็เอามือฟักขึ้นมานะแล้วก็เอาจมูกดมนะถ้ามันยังมีกลิ่นแอมโมเนียอยู่ยังไม่สามารถเลี้ยงไรแดงได้นะครับเอาให้มันหมดกลิ่นแอมโมเนียให้ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียก่อนแล้วเราก็จึงเอาไปเลี้ยงไรแดงครับทำแบบนี้นะนะหมดกลิ่นแอมโมเนียเอาไปเลี้ยงไรแดงถ้าเราไม่เลี้ยงไรแดงนะครับก็สังเกตดูนะช่วงระยะผ่านไปสักสองอาทิตย์ก็ย้ำปุ๋ยทีนึงก็ได้นะครับไม่ต้องสังเกตว่ามันจะ drop หรือไม่ drop แต่ถ้าเมื่อใดที่มัน drop เมื่อไหร่ควรจะย้ำปุ๋ยลงไปเพื่อเติมสารอาหารให้กับพืชชนิดนั้นแค่นั้นเองนะครับนะแต่ถ้ามัน drop หรือไม่ drop ยังไงสักสองอาทิตย์ก็ย้ำปุ๋ยลงไปนะครับย้ำปุ๋ยคือเติมอาหารให้เขานะตั้งตากแดดให้เขามีแดดสังเคราะห์อาหารนั้นเขาก็จะเจริญเติบโตเขียวเหมือนเดิมแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยนะครับย้ำแต่ปุ๋ยนะพวกเอ่อลำไม่ต้องไปใส่อาหารดุกไม่ต้องไปใส่นะครับเอ่อกากถั่วเหลืองปลาป่นต่างๆไม่ต้องเอาไปใส่นะครับในจังหวะที่เราย้ำอาหารเข้าไปเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องใส่ย้ำแต่ปุ๋ยอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปมันจะทำให้น้ำเขียวนั้นเน่าอ่านะครับมันจะทำให้เขียวน้ำเน่าย้ำแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวใส่ปุ๋ยเข้าไปเติมอาหารนะครับแค่นี้เลยครับเพื่อนๆน้องๆก็จะทำให้น้ำเขียวของเพื่อนๆน้องๆนะครับอยู่ได้ยาวนานนะครับเพียงแค่ย้ำปุ๋ยนะครับและถ้าเพื่อนน้องๆชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่เซนเอกเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เซนเอกได้ทำคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ